เมื่อวานนี้ครับคุณสมโภชน์ อาหุไนยนะครับ CEO หรือประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ
ค่ะ
EA ได้มีการมาเปิดใจนะฮะกับเรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้นกับ
อืม ค่ะ
EA ในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่ราคาหุ้นของ EA ลดลงมาอย่างมากนะครับซึ่งก็จาก100
ค่ะ
บาทนะคุณผู้ชมนะฮะเหลือแค่
อืม
คือลงไปต่ำสุดเนี่ย11 บาท20 บาท 50 สตางค์นะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้อยู่ที่12 บาท 60 สตางค์ครับคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วเนี่ย EA จำเป็นที่จะต้องมีประเด็นต้องเคลียร์อยู่ 3 เรื่องด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของ Force Sale นะฮะคุณผู้ชมฮะก็เกี่ยวพันกับเรื่องของราคาหุ้นนั่นแหละนะครับเรื่องที่ 2คือเรื่องของสภาพคล่องของบริษัทตกลงว่าเป็นอย่างไรและเรื่องที่3คือเรื่องของอนาคตของบริษัทครับคุณผู้ชมครับซึ่งในเรื่องของการ
อืม ค่ะ
Force Sale เราดูเรื่องของตัวของหุ้นของเขานะครับว่ามันจะจบแรงขายได้เมื่อไหร่อย่างไรหลังจากที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านั้นนะครับว่า
อืม
EA ถ้าจะให้มีความเชื่อมั่นคุณจะต้องหยุด
อืม
แรงขายตรงนี้ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาเรื่องของการที่เราจะคุยกันเรื่องของ
ค่ะ
Force Sale กันนะครับส่วนเรื่องของสภาพคล่องมันคือสาเหตุครับคุณผู้ชมครับที่ทำให้ EA โดนขายลงมานะครับถึงแม้ว่าผู้บริหารอาจจะมองภาพว่ามีขบวนการที่จัดการเขาอยู่ก็ตามนะครับแต่ว่าหลายคนเขาก็เข้าไปดูในเชิงของสภาพคล่อง
ค่ะ อืม
นะครับก็ไปอ่านบลูมเบิร์กแหละฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งบลูมเบิร์กตอนนั้นเขาเขียนว่า
ค่ะ
free cash flow เนี่ยติดลบ 7,000 ล้านในปี 2023 นะคนก็ตกกระจายกันนะครับคุณผู้ชมครับและจริงๆแล้วเนี่ยสภาพคล่องที่มันไม่มีเนี่ยมันเกิดจากการที่
อืม ค่ะ
EA นะครับเข้าไปลงทุนใน
ค่ะ
Next นะครับแล้วก็ใน BYD นะครับแล้ว EA เนี่ยให้ Next นะครับในการซื้อสินทรัพย์ไปซื้อ แบตเตอรี่ไปนะครับโดยที่ไม่ได้จ่ายตังค์นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็พอ
อ๋อ ค่ะ
Next ไปขาย BYD BYD ก็รู้สึกว่าจะไม่ได้จ่ายตังค์ให้กับ Next ด้วยมันก็เลยเป็นวัวพันหลักตรงนี้ทีนี้มันก็ต้องส่งผลมาที่คนแรกนะครับนั่นก็คือตัวของ
อืม
EA
EA
นะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง EA เนี่ย ที่เขากังวลกันมากๆณขณะนี้เนี่ยเพราะเขาจะมีดีลครบหุ้นกู้นะฮะคุณผู้ชมครับในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้กันยายนนี้นะครับรวมกันก็คือ 5,500 ล้านนะครับอีกอันหนึ่งที่เขาจะต้องเคลียร์ก็คือเรื่องราวของอนาคตครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อืม
เรื่องของสภาพคล่องเรื่องของอนาคตคุณผู้ชมผมถามคุณสมโภชน์ อาหุไนย เมื่อวานนี้
ค่ะ
ไม่ได้รับคำตอบบอกว่าจะแถลงในวันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะคุยกันได้ก็คือเรื่องราวของ Force Sale อย่างเดียวเลยครับคุณผู้ชมครับ
โฮสเทล
สิ่งที่เกิดขึ้นมากับหุ้น EA นะครับคุณสมโภชน์บอกออกมาว่าเขาเนี่ยแหละนะครับก็ถือว่า โดน force sell หุ้นจำนวนมากออกมาแล้วก็เป็นตัวการที่ทำให้ EA
ค่ะ
ราคาร่วงต่ำลงไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาต่ำลงไปเหลือ 10 บาท 50 สตางค์เขาไล่ไทม์ไลน์แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้มีการ กู้เงินนะครับ margin เนี่ยแหละเพื่อที่จะเอาเงินนะครับคุณผู้ชมครับไปบริหารตามปกติในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาผมก็พยายามที่จะถามบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยเอา ไปค้ำเนี่ยเอาไปตึงเนี่ยในมูลค่าเท่าไหร่อย่างไรราคาหุ้น EA อยู่ณจุดไหนอย่างไรคุณสมโภชน์ยังตอบเรื่องนี้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะแต่ไม่เป็นไรนะฮะก็ไล่เลียงจำนวนการผ่านมาปรากฏว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับราคาหุ้น EA ลงคุณสมโภชน์ก็บอกออกมาว่าผมเป็นนักอุตสาหกรรมนะฮะไม่ใช่นักการเงินแต่เดิมในอดีตคุณสมโภชน์อยู่ในฝั่งของหยวนต้ามาก่อนนะฮะขออภัยที่เอ่ยชื่อไปนะครับแต่ว่าเป็นในอดีตนานมากแล้วนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้เนี่ยนะฮะก็เขาก็บอกออกมาเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรในเรื่องราวตรงนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวตลาดเนี่ยก็คงจะแอบสอบเรื่องราวตรงนี้แล้วก็เขาเชื่อว่าธุรกิจของเขาดีมันควรที่จะขึ้นแต่พอมันผ่านไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มมีการถูก force sell บางคนเริ่มมีการถูกขายมามีการ short มานะครับคุณผู้ชมครับคุณสมโภชน์ก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ไปร่วมวงใดๆกับเรื่องของการ
ค่ะ อืม
short sell นะครับจนกระทั่งนะฮะวันที่ 25 มิถุนายน
ค่ะ
เขาโดนเตือนฮะคุณผู้ชมฮะเรื่องของการจะถูกบังคับขายหุ้นนะครับให้หาเงินมาภายใน 3 วันครับคุณผู้ชมครับคุณสมโภชน์ก็บอกออกมาว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก็มีการเจรจาแล้วแหละ
ค่ะ อืม
คุยแล้วแหละนะครับกับในฝั่งของเจ้าหนี้ของเขานะฮะที่ปล่อยเงินกู้ให้กับเขาที่ไปทำมาจิ้นนี่แหละคุณผู้ชมนะครับก็พยายามที่จะคุยนะครับปรากฏว่าก็
ค่ะ
เขาก็ยังหาอะไรไม่ได้ทีนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งนั่นก็คือวันที่ 25 มิถุนายนครับคุณผู้ชมครับได้มีการขายบิ๊กล็อตให้กับคนรู้จักนะฮะคุณผู้ชมฮะเขาก็บอกออกมาว่าเป็นกลุ่มนักลงทุนที่เข้ามาเพื่อที่จะเห็นอนาคตแล้วเขาพร้อมที่จะเข้ามา
อืม
ช่วยในการซื้อแต่เป็นการขาย big lot ไม่ได้เป็นการซื้อในกระดานนะครับคุณผู้ชมครับก็ปรากฏว่าพอเอาละตอนนั้นก็ขาย big lot ผมก็พยายามถามย้ำว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ short sell ใช่ไหมคุณสมโภชน์และทีมงานนะฮะหรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคุณสมโภชน์คุณสมโภชน์ก็พยายามยืนยันว่าเขาตัวเขาเองไม่เกี่ยวทีมงานไม่รู้แต่เชื่อว่าไม่เกี่ยวนะฮะคุณผู้ชมฮะไม่ได้มีการ
ค่ะ ค่ะ
short sell ใดๆนะครับคุณผู้ชมครับทำไมถึงต้องถามแบบนี้เพราะ 25 มิถุนายนเขาถูกทั้งเตือนเรื่องของหาเงินแล้วก็มีการขาย big lot ออกมานะครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าขาย big lot ตรงนี้เนี่ยเพื่อที่เอาเงินไปใช้คืนหรือเปล่าหรือยังไงนะครับคุณผู้ชมครับยังไม่ได้มีการพูดคุยไปถึงขนาดนั้นและช่วงระหว่าง 25 ถึง 27 มิถุนายนเขาก็พยายามที่จะหาทางในการยับยั้ง ไม่ว่าจะเป็นการคุยกับในฝั่งของรายใหญ่นะฮะที่หวังจะเข้ามาเอาทั้งหนี้เอาทั้งหนี้เอาสินทรัพย์มาค้ำประกันด้วยปรากฏว่าก็ทำไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับสถาบันการเงินแห่งนั้นก็ทำไม่ได้นะฮะก็ไม่ให้ทำนะครับรวมแม้แต่กระทั่งการที่เขาไปคุยนะครับแล้วเขาก็ได้วงเงินจากแบงค์หนึ่งมานะฮะทีนี้เนี่ยเขาก็พยายามจะเอาตัวนี้แหละไปโชว์ให้กับสถาบันการเงินนะครับว่านี่
อืม
เอาตัวนี้ได้ไหมนะฮะปรากฏว่าสถาบันการเงินก็ไม่ยอมครับคุณผู้ชมครับนี่คือคำพูดจากคุณสมโภชน์อาหุไนยครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นพอทำอะไรไม่ได้ 28 มิถุนายนถูก force sell และเขาบอกออกมาว่า force sell ครั้งนี้เขาจบแล้ว นะครับเขาคุยกับสถาบันการเงินจบเรียบร้อยแล้วผมก็พยายามถามต่อว่าอ้าวแล้วตกลงว่าหุ้นที่ถูก force ไปเนี่ยเท่าไหร่อย่างไรเพื่อที่ผมจะดูว่าคุณสมโภชน์ถือหุ้นเท่าไหร่อย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าคุณสมโภชน์ก็ยังไม่ได้ตอบนะจุดนี้นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้ในฝั่งของคนที่ force sell เขาเนี่ยนะครับส่งข้อมูลมาให้เขาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวติดตามต่อนะครับว่า อนาคตหรือว่าเรื่องของสภาพคล่องจะเป็นอย่างไรนะครับอีกหน้าหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมดูนั่นก็คือว่าการขาย big lot ของคุณสมโภชน์นะครับคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
ขายให้กับใครครับคุณผู้ชมฮะ มีคุณชัยวิทย์อรุณเนตรทองนะครับ มีคุณสิริลักษณ์อรุณเนตรทองครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ผมก็พยายามไปค้นหาดูผ่าน Google เนี่ยแหละนะฮะว่าเอ๊ะคุณชัยวิทย์คือใครคุณศิริลักษณ์คือใครก็หาไปหามานะครับถ้า
ค่ะ ค่ะ
2-3 ปีนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเขาคือคนที่เคยถือหุ้น RCI นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งวันนี้รวมกันเป็นตัวของอะไรแหละ SCG Decor แล้วอะนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ อืม
ที่เขาทำกระเบื้องอะนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะค่ะ
ปรากฏว่าก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งนะฮะแล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดเขาเป็นกรรมการตัวของ CV ตัวของ บริษัทพลังงานไฟฟ้าด้วยนะฮะในก่อนหน้านั้นแต่ว่าออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราจะต้องจับตาดูว่าอ้าวแล้ว หุ้นที่ขายให้กับคุณ ชัยวิทย์คุณศิริลักษณ์อรุณเนตรทองเนี่ย ในราคา 17 บาทใช่ไหม ในราคา 17 บาท 80 สตางค์เกือบ18
ใช่ค่ะ
บาทเนี่ย
ค่ะ
สองคนนี้ ได้มีการขาย short หรือไม่อย่างไร หรือว่า2คนนี้ได้มีการขายหุ้นไปแล้วหรือไม่อย่างไร อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะต้องไปหาคำตอบในวันนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อ่ะยังไม่จบหนัง EA ม้วนยาวนะครับซีรีส์นี้ซีรีส์แรกนะครับพรุ่งนี้ติดตามกันต่อไปสำหรับเรื่องราวของ EA นะครับแต่คนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วในเชิงของราคาหุ้นของ
ค่ะ
EA เนี่ยเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าผมเคยใช้ฟิโบนัชชีไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่ายืนเหนือ
ค่ะ
12 บาท 40 สตางค์นะครับความมั่นใจก็จะมีการบังเกิดขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราลองวิเคราะห์กันเล่นๆ มองเกมกันเล่นๆนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือคุณสมโพธบอกว่าเขาจัดการมาเรียบร้อยแล้วนะฮะในเชิงของการ
อืม
force sell จะไม่มีแรงขายว่ากันอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ในฝั่งของการ คนที่ short sell
ค่ะ
ต้องติดตามดูต่อนะครับว่าจะมีการ cover short ได้เร็วมากน้อยแค่ไหนอย่างไร จะ cover short ทันทีให้มันเด้งขึ้นไป หรือค่อยๆ ทยอย cover short นะครับคุณผู้ชมครับ และก็อีกอันหนึ่งนั่นก็คือวันนี้เนี่ยเขาจะแถลงถ้ามีเรื่องของสภาพคล่อง ถ้าเคลียร์ได้ดีนะครับ คนก็จะเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นครับคุณผู้ชมครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับนั่นก็คือเรื่องราวที่เราต้องมาปะติดปะต่อกันระหว่างเรื่องของเกมหุ้น
ค่ะ
แล้วก็อนาคตของบริษัทนั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับ